ชุดไฟ ชุดไฟ perfect ใช่ผู้หญิงเธอ แล้วก็เหลือหมวกแต่หมวกเราจะไม่โชว์นะครับ เพราะหมวกทำไม่ได้ขาด ไม่เป็นไรเราไม่ใส่อยู่แล้วหมวกโชว์หน้าสวยงาม โอเคต่อไป
Anything catch your eye?
อันนี้แล้วก็อัปเกรดของเจ้าตัวน้อยมั่ง
Anything catch your eye? Boy.
ระดับป้องกันถึงเท่าไหร่แล้ว18ชุดเลย ไป ชุดเดียวกันไปเลยนี่
I'm ready to work. Alrighty.
อย่างคนอร่อยเขากินครับ เมียผมกินคนเดียวโลหนึ่งขนมจีนสุดยอดจริง
Perfection.
ส่วนผมนี่กินแค่3ห่อ
จุกอยากกิน
อ
Look good.
ร่อย
Alrighty. Perfection.
เยอะ ไอ้เฮงมันมีชุดเหมือนเรา
Look good.
อาวุธที่โหดร้าย
Alrighty. Perfection.
ครบ สุดยอดทีนี้
Now that's a good choice.
งามฉุดๆเหลืออีกงานหนึ่งเนี่ยจิว เราใส่จิวไม่เป็น
Hey, congrats on another.
นี่ครับเกตอัลมอนด์ นี่คืออะไร
Got something in mind?
อะไรเราไม่ได้เอานี้สัก เฮ้ย มันอาวุธอะไรวะ เราเอาได้เหรอเนี่ย ตรงนี้ก็มีอันนี้เราไม่ได้ใช้ที่ไหน มีด้วยเหรอเนี่ย หยดน้ำอันนี้
Yaha. Yo.
ไปมีนะเราทำไม่เป็น
Know where to find me.
ชุดสวยเป็นไงนิด เอ้ย ชุดนางไฟนางงูไฟ อย่างไร
Well, what can I do for you?
อ่ะดู quest ต่อ
So, guess I.
If the trouble's just for me.
Look, thing is, sometimes.
อะไรคุย ก่อน
Go there. Thanks, of course. I'm just glad nothing matters.
โอเคมันก็ตรงมั่งแม่ง
Sorry about Werner. On if it wasn't for which I guess.
สอรี่เบาแตะ
Hunter. I'm really the people where I know. You know, if they're. I asked the people, they all looked at me and said, "Why? Why? Because we likes you, that's why."
อร่อยสุดยอดเลย
Turns out that's.
ขอบคุณที่รัก
Is that what they sound like?
Anyway, but
ที่ทำของอร่อยให้กินวันนี้ ไปจัดการในชุดหลองกระป๋องนี่นะ ลองเข้าไปลุยกับหลองกระป๋องเลย นะครับผมจะพาไปลองลุยชุดกันไฟดูครับ
Commencing quest now. Are you prepared?
ทำไมเลือดข้ามีนิดเดียว
A supply shipment's
ข้าขอไปกินของก่อน
You find something useful?
นี่เลือดไม่มีเลย นี่ก็คนดอย กินของอร่อยก่อนไปลุย พอเปลี่ยนชุดมาเป็นชุดนี้ทำไม เผื่อจะได้หมวกมาใส่ ของมีครบไหม ไปปล่อยเวลาไปก่อนครับ จะซื้อยากระจายเส้น ตรงนี้นะครับร้านขายยากระจายเส้น
You think in stock? Hmm. Selection's not bad, huh?
เลือดจะหมด ใส่ไป 10 แค่นี้พอ
You got it, boss. Here.
เราค่อยไปฟาร์ม ยา
Don't get too crazy out there, yeah?
ชุดใหม่ของเธอมันดูเล็กลี่ดีจัง มา จ่อเข้าไป โดนไปหนึ่งดอกแต่ฉันกันไฟดิจ้ะ เจ้าโดนอย่างเดียวเจ้ารู้หรือเปล่าว่าเจ้าโดนอย่างเดียว มีสตันบอกเลยมีสตัน ถ้ารู้ที่หลบแล้วเจ้าเสร็จข้า อยู่นิดหน่อยไม่เป็นไร หลบแล้วไม่ทัน หลบแล้วไม่ทัน โดนขูดโดนขูด ฉีดยาก่อนฉีดยาข้างใน เดี๋ยวมันมารอมันก่อน บนหลักอยู่โดนหนักอยู่ หลบไม่ทันด้วย เอาละตรงนี้ เลือดออกสาดเลือดออกสาด หลบสิจ้ารออะไร ฝนมืดใจเย็นก็นะ ฝนมืดใจเย็นก็ได้ ชุดเธอสวยจะช่วยยังไง วิ่งมาแล้ว หางขาด ล้ำหลังอย่างเดียวเลยล้ำหลัง เดินเปี้ยแดดแล้วสิ ฝนมีดรอ พลิง เอาไปติดติดเดี๋ยวเตรียมระเบิดเลย ให้มันนอนหลับทุกคืนมันจะโดนระเบิดฆ่า ไปนอน เจอระเบิดข้าหน่อย เอาไปกิน อื้อหือโดนดอกนี้ อื้อหือโดนอีก
We've been given check your six.
อืม โดนได้ไงวะ อืม อยู่ทางนี้หรอ สู้กับแกให้มันสนุกกันไปเลย เวลายังมีจ้ะ วิ่งแล้ววิ่งแล้ว เอ๊ะหลบสิจ้ารออะไรทำอะไรจ๊ะ หลบสิจ้ารออะไรจ๊ะหลบสิจ้า หลบสิจ้า หลบสิจ้า เจ้าจะไม่ได้กินข้าเลยอ่ะ เจ้าแทบจะไม่ได้กินข้าเลยนะจะบอกให้ กินยาใจฝิ่นแป๊บกินยาใจฝิ่นแป๊บ เรียบร้อยอย่างไว
This thing's a trove of new data.
ขึ้นมายืนเท่ขึ้นมา ร้อนเหรอ